อันนี้ตัว rack ก็จะมีขอบรั้วสองชั้นเลยนะครับ ขอบรั้วด้านบนนะครับ ที่เป็นขอบรั้วกันตกนะครับ อันนี้ไม่สูงมากครับ ลูกค้าอยากได้ต่ำๆหน่อยฮะ แล้วก็ขอบรั้วด้านล่างครับ ที่วิ่งมารับกับตัวกรอบไฟด้านหน้านะฮะ แล้วก็เป็นตัวปิดด้านข้างครับ ให้ช่องว่างระหว่างตัวรางน้ำถึงใต้ท้อง rack นะครับ ดูไม่สูงจนเกินไปฮะ ไม่กว้างจนเกินไปนะครับ ทำให้รถดูเต็มนะครับ ตรงส่วนที่เป็นขาของรั้วด้านบนด้านล่างนะครับ อันนี้เราก็ใช้ เหล็กเฉียง สี่สิบห้า องศาครับ ทำให้มีดีไซน์นะครับ แล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวครับ เป็นทรง aerodynamic นะครับ แนวของรั้วบนล่างนะครับ ขาเฉียงก็จะตรงกันนะครับ สวัสดีครับ Tony Spark ครับ กลับมาพบกันแล้วครับวันนี้ วันนี้ก็มีรถมารีวิวให้ดูอีกเหมือนเดิมครับ วันนี้เป็น Nissan Urvan อี ยี่สิบห้า ครับ คันข้างหลังผมนะครับ คันนี้มาให้เราจัดทรงให้ครับ rack หลังคานะครับ แต่เป็น rack รูปทรงใหม่ครับ เพิ่งทำออกมาตัวนี้เป็นตัวแรกเลยครับ ใส่ อี ยี่สิบห้า ครับ แล้วก็มีบันไดข้างนะครับ กันชนข้างนะครับ พอดีช่างไฟยังเดินไฟไม่เสร็จครับ เดี๋ยวรีวิวกันตรงหน้าอู่เลยครับ นี่ครับ Urvan อี ยี่สิบห้า นะครับ คันนี้ทำช่วงล่างมาอย่างดีแล้วครับ ยกสูงเปลี่ยนยางใหม่นะครับ อย่างหล่อเลยนะครับ พร้อมลุยครับ ก็มาจัดทรงนะครับ rack หลังคา บันไดข้างกันชนข้างนะครับ อันนี้ให้ดูมุมมองด้านหน้านะครับ อันนี้ rack หลังคาก็จะเป็นแบบมีไฟสปอตไลท์นะครับ ใส่ สองชั้นเลยครับ มีไฟ light bar ซ่อนอยู่ใต้ล่างอีกชั้นหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดใกล้ๆครับ นี่มุมมองด้านข้างนะครับ จะเห็นนะครับตัว rack ของเรานะครับ ตรงด้านหน้านะครับที่ใส่ไฟสปอตไลท์นะครับ ก็จะหักมุมเข้ารูปมากับโค้งตรงหัวเก๋งด้านหน้านะครับ ตัว light bar ที่อยู่ด้านล่างนะครับ จะลงมาปิดช่องว่างตรงหัวเก๋งพอดีเลยฮะ นี่ครับอันนี้ให้ดูมุมมองจาก ด้านล่างก่อนนะครับ ตัว rack นะฮะ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเห็นชัดนะครับ มีไฟกลมอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ light bar อยู่ด้านล่างนะครับ ตัว light bar ก็จะอยู่ในช่องไฟที่ ทำ อ่าเอียงลงมาปิด ส่วนโค้งตรงหัวเก๋งพอดีเลยนะครับ เข้ารูปกับหัวเก๋งนะครับ แล้วก็ด้านข้างของ rack ด้านนี้ครับจะมีถังน้ำมันสำรองครับ ติดอยู่ที่ตัว rack เลยครับ ติดที่ขานะฮะ ส่วนตัวบันไดขึ้นครับ ก็เหมือนเดิมครับ บันไดสไตล์ลุยปลาของเราเหมือนเดิมฮะ อันนี้ตัวบนเกาะกับรางบนนะครับ ไม่ต้องเจาะรถนะครับ ใช้ตัวประกบใช้น็อตยึดครับ ส่วนตัวล่างคันนี้ก็ เกาะกับตัว กันชนข้างนะครับ ถ้าไม่มีกันชนข้างเราก็เกาะกับชายน้ำล่างได้เลยนะฮะแต่พอดีคันนี้มีกันชนข้างครับ แต่คันนี้เจ้าของรถไม่อยากได้แบบที่ยื่นออกมาเยอะนะครับ เลยขอเป็นเหล็ก วิ่งท่อนเดียวเพียวๆแบบนี้เลยนะครับ เอาไว้ใช้งานจริงๆครับไว้กันกระแทกตัวบันไดก็จะเกาะอยู่กับ ตัวกันชนล่างนะครับ ให้ดูมุมด้านหน้านะฮะตัวบันไดก็โค้งเข้ารูปไปกับตัวรถนะครับ ของรถแต่ละรุ่นนะครับเราก็ออกแบบแล้วก็ทำให้เข้ากับรถรุ่น คันไหนก็คันนั้นนะฮะ อันนี้ตัวแหลกก็จะมีขอบรั้วสองชั้นเลยนะครับ ขอบรั้วด้านบนนะครับที่เป็นขอบรั้วกันตกนะครับอันนี้ไม่สูงมากครับลูกค้าอยากได้ต่ำๆหน่อยฮะ แล้วก็ขอบรั้วด้านล่างครับที่วิ่งมารับกับตัวกรอบไฟด้านหน้านะฮะแล้วก็เป็นตัวปิดด้านข้างครับให้ช่องว่างระหว่างตัวรางน้ำถึงใต้ท้องแหลกนะครับดูไม่สูงจนเกินไปฮะไม่กว้างจนเกินไปนะครับ ทำให้รถดูเต็มนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านข้างจะเห็นเต็มๆนะ ขอบรั้วทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ ตรงด้านหลังขอบด้านล่างก็จะวิ่งมา หักมุมขึ้นไปบรรจบ กับตรงด้านท้ายแหลกนะครับ นี่ตัวถังน้ำมันก็ติดเข้ากับ ขาแหลกเลยนะครับ แน่นหนาแข็งแรงครับส่วนขาแหลกด้านนี้ครับก็จะมีแผ่นแม็กแท็กนะครับยึดติดเข้ากับขาเหมือนกันครับ แล้วก็ตัวออนนิ่งครับยึดเข้ากับขาแหลกได้เลยฮะไม่ต้องใช้ขาต่างหากนะครับ อันนี้ช่างไฟกำลังเดินไฟสปอตไลท์นะครับยังไม่เสร็จนะฮะ นี่มุมมองด้านบนนะครับจะเห็นตัวแหลกชัดเจนนะฮะ อันนี้ตัวแหลกก็ความกว้างเหมือนเดิมมาตรฐานเมตรยี่สิบหกครับ แต่ตัวนี้ความยาวของแหลกอยู่ที่สามเมตรยี่สิบนะครับ ส่วนที่เอียงลงมาเป็นไฟบาร์ปิดหัวเก๋งตรงส่วนโค้งนะครับ ตรงนี้ยาวอยู่ประมาณยี่สิบเซนนะครับ มองจากด้านบนก็เห็นทรงของแหลกชัดเจนนะฮะ อันนี้เป็นมุมมองด้านบนครับจากด้านข้างครับ จะเห็นทรงแหลกได้ชัดเจนนะครับ ที่เป็นขอบรั้วสองชั้นครับชั้นบนกับชั้นล่างนะฮะ อันนี้มุมมอง ด้านบนจากข้างหลังนะครับ ก็จะเห็นส่วนที่เป็นถังน้ำมันนะครับอยู่ด้านขวาแล้วก็แม็กแท็กติดอยู่ด้านซ้ายนะครับ ตัวถังน้ำมันก็ ขอบเรียบเสมอไปกับขอบรั้วเลยนะฮะ นี้รายละเอียดตรงส่วนด้านหน้าของแหลกแบบใกล้ๆชัดๆนะครับ ชั้นบนก็จะเป็นไฟสปอตไลท์ครับไฟกลมฮะ ใส่อยู่ในตรงช่องของแหลกที่ออกแบบมาเว้าสำหรับใส่ไฟนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็มีกรอบสำหรับไฟ light bar ฮะ
แพง
เพื่อลงมาปิดตรงส่วนของหัวเก๋งนะครับ ที่โค้งลงมาครับทำให้ตรงนี้ดูไม่มีช่องว่างครับ ทำให้ดูเต็มครับ สวยงามเข้ากับทรงรถนะครับ ตรงส่วนที่เป็นขาของรั้วด้านบนด้านล่างนะครับ อันนี้เราก็ใช้ เหล็กเฉียง สี่สิบห้า องศาครับ
เริ่มรู้แล้วต้องแก่ไง
ทำให้มีดีไซน์นะครับ แล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวครับ เป็นทรง Aerodynamic นะครับ แนว
นี่ดีนะมีงานยาว
ของรั้วบนล่างนะครับ ขาเฉียงก็จะตรงกันนะครับ
เป็นอาชีพหลักไปได้เลย
อันนี้ตรงส่วน
งานมาไม่หยุดงานเข้าตลอด
ด้านท้ายนะครับ จะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าถูกถังน้ำมันบังไปแล้วครับ อันนี้เป็นตัวกันชนข้างนะครับ ข้างซ้ายนะฮะ ก็ใช้เป็น บันไดขึ้น เหยียบขึ้นรถได้ครับ ก็จะต่ำกว่าบันไดจริงของรถลงมาอีกนิดนะฮะ เพราะว่าพอรถไปยกสูงนะครับทำให้บันไดรถจริงๆครับสูงขึ้นไปมากครับ พอเราใส่กันชนตัวนี้ไปก็ใช้เหยียบเป็นบันไดขึ้นไปอีกขั้นได้เลยฮะ แต่ตัวนี้ทำ ไม่ได้ยื่นยาวมาเยอะครับ เจ้าของชอบแค่นี้ฮะ ก็เลยไม่ได้กว้างออกมามากนะครับ วันนี้ก็ลากันไปสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีรูปภาพสวยๆให้ชมกันท้ายคลิปเหมือนเดิมครับ ใครสนใจงานครับ มีเบอร์โทรอยู่ด้านท้ายคลิปนะครับ ใครชื่นชอบช่วยกดไลค์ถูกใจช่วยกดแชร์ด้วยครับที่สำคัญอย่าลืมช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในคลิปต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ